เฮ้ยเจอแล้วแกคือแบบว่าเก้าอี้โต๊ะทำงาน โอ้โห ตู้ต่างเอยชั้นวางของแกเยอะมากทำป้ายบอกชัดเจนมากเลยอะ Service Information เลิศมากค่ะคุณน้อง นี่ข้างล่างก็คือมีแบบมีแผ่นทำความร้อนด้วยกำลังเลือกพนักงานมาจองของ เฮ้ยแกนั่งสบายมาก สวัสดีจ้าเพื่อนทุกคน เดี๋ยววันนี้เนาะโมก็จะพาไปตะลุยร้านเฟอร์นิเจอร์มือสองที่ญี่ปุ่นกัน โดยภารกิจวันนี้ก็จะไปตามหาพวกโซฟา ฟูกนอน แล้วก็โต๊ะทำงานเนาะ เพราะว่าเป็นสามอย่างที่ยังไม่มี ความจริงก็คือเป็นสามอย่างที่สำคัญที่สุดสำหรับการย้ายไปอยู่ที่บ้านใหม่ เพราะบ้านใหม่คือแบบว่างโบโจมากเพื่อน โต๊ะตัวหนึ่งก็ไม่มี คือเป็นแบบเป็นบ้านแบบโง่ๆโล่งๆเลยอะ ก็ตอนเนี้ยเป็นเวลาเกือบเกือบห้าโมงละ เพื่อนก็จะเห็นบรรยากาศโตเกียวรอบนอกเนาะ คนวัยทำงานหรือว่าเด็กนักเรียนเนี่ยเขาก็เลิกเรียนเลิกทำงานกันแล้วเนาะเขาก็เดินกันเต็มถนนเลย เตรียมพร้อมจะกลับบ้านแล้วอย่างนี้ ก็ถ้าเพื่อนลองสังเกตเนาะ คนที่เนี่ยย่านเขตเนี่ยก็คือจะมีความชิลๆเนาะเดินช้าๆเดินเรื่อยๆ มากกว่าคนในเมืองพวกเขตแบบชิบูย่าหรือว่าชินจูกุต่างๆ โอเค แล้วก็ตอนนี้ก็โมก็เดินมาถึงร้านขายเฟอร์นิเจอร์มือสองแล้วจ้า ชาดา ตึกอยู่ข้างหลังนี้เองเพื่อน มาโคตรง่ายประมาณแบบ สามสิบ นาทีก็ถึงแล้วปะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนาะว่าจะมีสิ่งที่ฉันอยากได้ไหมภารกิจครั้งนี้แบบว่าจะสำเร็จลุล่วงไหมหรือว่าฉันจะต้องไปร้านอื่นอีก โห นี่คือร้านอย่างกว้าง ตอนแรกนึกว่าเป็นมือสองหมดเนาะ แต่ว่าจากที่เดินดูสำรวจนี่ก็คือน่าจะไม่ใช่แล้วค่ะเพื่อน น่าจะแบบอารมณ์ปนๆกันเนาะมือหนึ่งมือสองมากกว่า แล้วนี่โซนโซฟา โซนแบบโต๊ะเอยเก้าอี้เอยนี่คือ มันมันอยู่ทางไหน หามาเจอค่ะ เฮ้ยเจอแล้วแกคือแบบว่าเก้าอี้โต๊ะทำงาน โอ้โห ตู้ต่างเอยชั้นวางของแกเยอะมาก เฮ้ยอันนี้คือมาถูกที่แล้วแกครั้งนี้คือไม่พลาด โอ้โหดูดิ โอ้ สุดๆอ่ะเดี๋ยวแบบต้องอย่างแรกที่ต้องคิดต้องสะกดจิตตัวเองก่อนก็คือ เราต้องไป make sure กับพนักงานก่อนว่าเขาส่งไหมเออบางทีเดี๋ยวเราอาจจะไม่ต้องไปถามพนักงานก็ได้เนาะอาจจะมีป้ายให้ ป้ายแถวๆเนี้ยอาจจะเขียนบอกก็ได้ว่าส่งไม่ส่งแบบจนถึง แบบระยะทางเท่าไหร่ที่เขายังส่งอยู่เนาะเออ เออนี่ไงนี่ไงเขามีเขามีป้ายบอกอยู่ตรงนี้จ้า นี่ก็คือเนี่ยบ้านเราไม่เกินยี่สิบกิโลส่งได้อยู่ใช่ไหม ก็คือ rate ประมาณเท่าไหร่เนี่ย นี่ก็คือราคาหนึ่งชิ้นเล็ก อันนี้ก็คือราคาหนึ่งชิ้นใหญ่เนาะ แล้วก็ rate ราคา สองถึงสี่ ชิ้น แล้วก็ ห้า ชิ้นขึ้นไป ทำป้ายบอกชัดเจนมากเลยอะแบบเนี้ย Service Information เลิศมากค่ะคุณน้อง คือแบบว่าฉันไม่ต้องไปเดินถาม ไปเดินถามข้อมูลกับพนักงาน แล้วก็แบบต้องมานั่งใช้ Google Translate คุยกันทีละคำ มา อันนี้คือมุมโซฟาเนาะ ขอมาลองโซฟาก่อนเลย เพราะว่ามันน่านั่งมากอะเพื่อน ต้องระวังหัวนิดนึง ใครสูงก็ เฮ้ย อันนี้โคตรสบายอะโอ้ ขนาดบอกว่าต้องระวังหัวแล้วนะ กระแทกทีนี้ก็คือเศษตังค์ในกระเป๋าหล่นออกมาเพียบ เฮ้ย นิ่มมากอะ เท่าไหร่อะ โคตรดี เจ็ดพันเจ็ดร้อย เยนก็ประมาณ ประมาณ สองพัน บาท แล้วแบบ เฮ้ยแก ถ้าบอกว่ามันจะได้โซฟาคุณภาพขนาดนี้ แล้วแบบมันดูใหม่มากอะ ขอลองนอนดู อ๋อ คือแบบมาถึงก็คือติดใจตัวแรกละ สองพัน บาทมันเลิศมากนะ แต่ว่าแอบแอบมีขุยนิดนึงอะถ้าแบบให้ดาวก็อาจจะประมาณสัก แปดจุดห้า อย่างเงี้ย เพราะว่าเพื่อนจะเห็นว่าแบบเนี่ยมันเริ่มลุยแล้วอะอาจจะต้องเอากรรไกรมาแงบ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 ดูนะคะ ถ้าพูดถึงคุณภาพโดยรวมคือแบบไม่มีคราบปงคราบเปื้อนหรือว่ารอยฉีกขาดอะไรเลยอะ มาเรามาดูตัวต่อไป ไม่อันนี้บอกมันยาวแปลกๆ อันนี้เนาะก็คือถ้าเป็นรวมแท็กก็จะเป็นราคา สองพันเจ็ดร้อย ห้าร้อยกลมๆก็ประมาณ
ตีกลมๆ
เจ็ดพัน บาทเพื่อน แต่แบบ ขอลองนั่งแป๊บนึง แอบจะมีพวกคราบปงคราบเปื้อนหน่อยอย่างเงี้ย เออ ขอดูคร่าวๆก่อนเป็นยังไงบ้าง ก็คือเท่าที่เห็นน่ะ ก็คือด้วยตาเนาะ อาจจะให้ประมาณแบบสัก แปดจุดห้า ดาว แต่ว่าคือนั่งสบายอีกแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูโซฟาด้านนู้นกันต่อเนาะ โห อันนี้คือแบบว่าโซฟาเป็นแบบ armchair ท่านประธานมากเลยอะเคยเห็นในแบบซีรีส์หนังจีนไหม โอ้เต็มตูดเลยอะเพื่อน เฮ้ยแกนั่งสบายมาก นั่งสบายมากแต่คนดูก็อาจจะบอกว่าจะนั่งท่านี้จริงๆหรอ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยกับด้านเนี้ยก็คือแบบนิ่มฟูมากอะ แต่ว่าไม่มีท่าไม่มีที่ให้ยกขา เพราะว่าตัวนี้อาจจะยกขาได้ เพราะว่าแอบจะเห็นแบบ
ผมว่ามันยกได้ทั้งคู่อะมั้ง
เหล็กข้างใน หรอ
ยกไม่เป็นเปล่า
อันนี้ยกไม่ได้เปล่า เนี่ย ติดแล้ว แล้วก็ไม่มีด้ามให้ดึงขึ้นด้วย นี่ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ยอุ้ยแกมันคือโซฟาคู่ขนานเว้ย มันคือโซฟาแพ็คคู่โซฟาแบบ armchair แฝดอะเพื่อน
เออก็ว่ามันต้องยกได้ทั้งคู่มั้ง
เออ ราคาหกหมื่นหกพันเยนก็ประมาณหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะ ราคาเงี้ย เพื่อนว่าแพงไหม คือโมไม่รู้นะ บ้านเกิดมาบ้านไม่ได้รวยถึงขนาดมีโซฟาหรูหราขนาดนี้ แต่ว่าอาจจะมีคนจองแล้วเนาะเดาจากป้ายที่เพิ่งเอามาแปะตรงนี้
อืมไม่ได้
มาดูดิแบบว่ามันคือมันมันเลิศมากมันมีแบบด้ามให้เราแบบใส่ iPad ใส่โทรศัพท์ได้ด้วย เจ๋งว่ะ เผลอๆด้านล่างก็อาจจะแบบเด้งขาขึ้นมาได้ด้วยนะ แบบว่าเป็นท่านอนอะ มาส่วนอันนี้ราคา สามหมื่นสามพัน เยนก็ตกประมาณ แปดพัน บาทเนาะ สีครีม มีค่านิดหน่อยตรงเนี้ย แปดพัน บาทอะแล้วก็เป็นโซฟาหนังเนี่ย เออก็สวยอะ แต่ว่าอาจจะเกินงบของโมไปนิดนึง เพราะว่าแอบเล็งตัวแรกสุดอะที่มันราคา สองพัน บาทนะนะ เพราะว่าแบบนั่งสบายแล้วก็กว้างมากอะน่าจะเป็นอะไรที่แบบสามารถ save ตังค์ให้โมไปกินซูชิปลาดิบได้อีกหลายมื้อ เอาจริงๆนี่คือแอบรู้สึกว่าเขาน่าจะจัดโซฟาวางตรงพื้นนะให้หมดเนาะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาอยากจะประหยัดพื้นที่โดยการวางไว้ชั้นสองเนี่ย แต่ว่าโมคิดว่าเวลาคนเขามาเลือกซื้อของเขาก็ต้องลองเขาก็ต้องแบบอยากนั่งดูใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยมันสบายไหมมันเหมาะกับตูดสัมผัสฉันไหมอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณพี่เล่นวางชั้นสองเลยอย่างเงี้ย คิดว่าสินค้าด้านบนก็คือแบบน่าจะตัดโอกาสในการซื้อไปในตัว เพื่อนด้านหลังนี่คือแบบมีโต๊ะอุ่นไฟฟ้าด้วยอ่ะ เคยเห็นหนังญี่ปุ่นหรือว่าเคยอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นไหมที่แบบว่าหน้าหนาวมาเขาก็จะเปิดโต๊ะที่มันทำความร้อนแล้วแบบครอบครัวแบบพวกชินจังชินโนสุเกะเขาก็จะเอาขาซุกเข้าไปในโต๊ะอุ่นกันทั้งครอบครัวเงี้ยมามาดูกัน นี่ก็คือตอนแรกก็เห็นแบบพวกมีปลั๊กเงี้ยก็เลยคิดว่าเฮ้ยใช่เปล่าวะอย่างงี้ แล้วฉันก็คือตะแคงหน้าเข้าไปจ้านี่ เออ นี่ข้างล่างก็คือมีแบบมีแผ่นทำความร้อนด้วยอะเพื่อนเลิศอะอันนี้คือโต๊ะในฝันเลยนะอยากได้มากอะเดี๋ยวดูราคาก่อน เขาเขียนว่าราคาประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ก็ประมาณ สองพัน บาทอะ เฮ้ยอยากได้อะแต่ว่าตอนนี้คือหน้าสปริงแกหน้าใบไม้ผลิมันกำลังจะมาเงี้ยความหนาวความหนาวเหน็บมันกำลังจะผ่านไปซื้ออาจจะยังบอกคุ้มค่ะสู ตอนนี้ก็คือได้โซฟามาตัวหนึ่งเนาะได้เก้าอี้มาละสองตัว เดี๋ยวว่าจะหาโต๊ะทำงานเพิ่ม คือปัญหาคือแบบเอาจริงๆก็คือเก้าอี้ยังไม่ได้ถูกใจเลย แต่ว่าแบบเราจะซื้อไปกันตายก่อน เพราะว่าคิดว่าแบบบ้านหลังเนี้ยก็คือแบบอาจจะไม่ใช่บ้านหลังสุดท้ายในชีวิตเนาะ เมื่อก่อนอะตอนที่โมอยู่เยอรมันใช่ไหม ก็คือเราอะจะทัก Facebook ไป Facebook พวกฝรั่งที่แบบว่าเขาขายเก้าอี้ที่เขาไม่อยากได้แล้วเขาอยากจะอัปเกรดไซส์ใหญ่ขึ้นเนี่ยขอที่อยู่เขาแล้วก็ไปถึงบ้านเขาแล้วก็โมก็ไปเอาของเลย แล้วพอได้เก้าอี้เสร็จเนี่ย โมก็เข็นขึ้นรถไฟฟ้าแล้วก็มาถึงบ้านได้เลยเนี่ยแต่พอแบบมาอยู่ที่ญี่ปุ่นน่ะเราไม่สามารถจะเข็นเก้าอี้ขึ้นรถไฟฟ้าได้อย่างนั้นเนาะเพราะฉะนั้นแบบเวลาคิดจะซื้อของแต่ละอย่างเนี่ยก็อาจจะต้องคิดเรื่องค่าส่งนิดนึงอย่างนี้ โอเค ตอนนี้ก็อยู่มุมโต๊ะทำงานเนาะได้ละ ที่เล็งๆไว้ก็คือเนี่ย เก้าอี้เก้าอี้สองตัวได้ละกับโต๊ะทำงาน ก็ เอาจริงๆนี่ก็คือแบบคราบเยอะเหมือนกันนะเพื่อนก็คือแบบเขาใช้จนเหลืองอ่อยแล้วเนี่ยเห็นไหม ก็คือค่าเพิ่มก็คือมีมีบนเก้าอี้ทุกตัวหมด แต่ว่าเราก็สนใจฟังก์ชันการใช้งานมากกว่าเนาะ ก็โต๊ะนี้ก็ตกตัวละเนี่ยเนี่ยทั้งชั้นทั้งเซตเนี่ยเนาะได้พันกว่า แล้วก็ตัวนั้นอีกประมาณห้าร้อยสี่ร้อยห้าร้อยบาท อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนั้น นี่
อ๋อเนี่ย
นี่ เนี่ย อันนี้คือแบบนั่งทำงานก็คือแบบเนี่ยไซส์พอดีเลย ก็ซื้อเก้าอี้สองตัวแล้วก็โต๊ะอีกสองตัวเนาะซึ่งมีอะไรชั้นๆอย่างนี้ได้ด้วยแล้วก็ตกประมาณแบบสี่พันกว่าๆเฮ้ยถือว่าแบบราคานี้สมเหตุสมผลมากนะเพื่อน ตอนนี้ก็กำลังคุยกับพนักงานเนาะจะให้เขาไปติดป้ายจองให้เฟอร์นิเจอร์ที่เราเลือกไว้แหละ Google Translate Google Translate โลดจ้า โซฟาบอกเขายัง
ยังเขาบอกแต่ว่าโต๊ะกินข้าวได้แล้วป่ะหรือยัง
ยัง เอาเอาแค่นี้เอาล็อกกระจกด้วย เดี๋ยวตูบอกเขาก็คือนี่กำลังเลือกพนักงานมาจองของจองเฟอร์นิเจอร์ให้เพราะว่าการแบบการมาเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์มือสองเนาะข้อเสียก็คือมันมีแค่อย่างละชิ้นเท่านั้นเพื่อนแบบถ้าเพื่อนเลือกเจียนตายเสียเวลาแบบทุ่มเทกับการเลือกมากแต่ว่าสุดท้ายคนมาฉกชิงไปซะก็ก็จงเนาะ
เนี่ย
โอเค ส่วนโต๊ะกินข้าวก็ตัดสินใจจะเอาตัวนี้แหละแบบถูกมากแค่พันเดียว ใช้เวลาแบบเลือกคิดอยู่ประมาณสองสามนาทีก็รู้สึกว่าเออสมเหตุสมผลเพราะว่าไซส์ได้ราคาโดน ตอนนี้ก็คือจะปิด job แล้วนะโมที่ได้มาเนาะก็จะมีเป็นโต๊ะข้างๆตัวเล็กๆสำหรับแบบว่าวางแก้วน้ำข้างๆโซฟาแล้วก็มีกระจก มีโต๊ะทำงานเก้าอี้ทำงานแล้วก็โต๊ะกินข้าววันนี้ก็คือสามารถกลับบ้านแบบหน้าอมยิ้มได้ละค่ะ